ในวันนี้ผมจะมาปลูกต้น Grand Volcania ต้นใหม่ที่เพิ่งมาใหม่ให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำได้ใหญ่สุดขนาดไหน ไปกันเลย เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมาทำต้นยักษ์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นต้นใหญ่เลยนั่นเองนะที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือต้นที่มีชื่อว่า Grand Volcania นั่นเองนะครับ ก็สำหรับต้นต้นนี้เรียกได้ว่าเป็นต้นใหม่ที่มาใหม่ในโต๊ะ craft นั่นเองนะครับ เอออ่าต้นนี้มันจะอยู่ในโต๊ะ craft ตรงนี้นะฮะทุกคนนี่อ่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ต้นต้นนี้ก็มา craft ได้ที่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ โดยของ craft ที่จะใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นตัวของผล Ember Lily สอง อัน แล้วก็จะใช้เป็นไข่ไดโนเสาร์หนึ่งอัน แล้วก็จะใช้เป็น Ancient Seed Pack หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นตังเก้าแสนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการ craft เนี่ย สี่สิบห้า นาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่า craft นานมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยจะมาทำต้นต้นนี้หรือว่าผลผลนี้เนี่ยยักษ์นั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม เดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกันนะครับว่าผลผลนี้ที่มันเป็นยักษ์เนี่ยราคามันจะสู้กับต้นต้นอื่นได้หรือเปล่านะครับ ก็จริงๆเนี่ยมันมีพวกแบบผลใหม่ๆมาอ่าสี่อันนะครับ แต่ผมเนี่ยเลือกที่จะมาทำอันนี้ก่อน เพราะว่ามันอยู่อันสุดท้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวนี้นะไอ Ember เนี่ยไอเอ่อต้นอัมพันเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาลองดูกันในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันที่ผลผลนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ มาก็ผมได้ทำการ craft ไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ อืมนี่ เอาเดี๋ยว คือผมยังไม่ได้ craft หรอ ไม่ผมพิมพ์ผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันพิมพ์ว่าอะไรเดี๋ยวอ๋อ ลืมตัว R โอเค แหม ตกใจนึกว่าแบบว่าเราลืม craft หรือเปล่า โอเค นี่ครับ รูปร่างหน้าตาของเมล็ดของมันก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วต้นของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ไม่ใช่คล้ายอ่ะ ต้นของมันเนี่ยก็คือแบบบ้านนี้เลยนะครับ แล้วบ้านนี้เขาก็เนี่ยนะดูดิ ดูความใหญ่ยักษ์ของเขาครับ คือเราเนี่ยจะพยายามทำให้ใหญ่มากกว่านี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไอ้ต้น Burning Bud ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะมาทำให้มันเป็นผลยักษ์อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับผลผลนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะปลูกสักประมาณ อ่า ปลูกตีคู่กันนี้เลยแล้วกันนะ มา เพราะว่าสุดท้ายแล้วไงเราก็ต้องย้ายต้นของมันอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราต้องย้ายตามตัวของ Moon Cat นะครับ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมมีกบยักษ์อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งกบยักษ์ของผมเนี่ยเวลา cooldown จะอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบห้านะครับ ซึ่งเวลา cooldown หนึ่งนาทียี่สิบห้าเนี่ยดีที่สุดแล้วกับการเอามา combo กับตัวของ Moon Cat นั่นเองนะครับสำหรับระยะเวลาของกบ แต่ ถ้าเราเวลไปมากกว่านี้เนี่ยกบตัวนี้เนี่ยจะสามารถ cooldown ได้ถึงสิบห้าวิเลยแต่ผมเนี่ยเอ่อผมมองว่าสิบห้าวิเนี่ยมัน combo กับตัวของ Moon Cat ยากเพราะว่า Moon Cat เนี่ยมีระยะเวลาในการนอนนะครับมันใช้ระยะเวลาในการนอนหนึ่งทีกว่าๆซึ่งผมมองว่า กบยักษ์เนี่ยการ cooldown เนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทียี่สิบกว่าๆเท่านั้นถึงจะดีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะทำยักษ์ได้ขนาดไหนนะสำหรับต้นต้นนี้ครับไปปลูกไปเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ แล้วเราก็จะทำการรดน้ำให้มันโตให้ไวที่สุดนะครับหวังไว้ว่าจะได้ต้นยักษ์ <laughs> ถ้าได้ต้นยักษ์นี่ฮาเลยนะทุกคนเออเพราะว่า Burning Bud ของผมเนี่ยก็ได้ต้นยักษ์มาเหมือนกันนะเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันลดขึ้นช้าจังอะทุกคน ต้นมันปกติเนาะอันนี้ น่าจะปกตินะครับอุ้ยตอใหญ่อยู่นะทำเป็นเล่นต้นนี้ เอ่อต้นต้นนี้นะผมมองว่าเอาไว้ประดับตกแต่งสวนเนี่ยเรียกได้ว่าสวยสวยมากนะครับผมมองว่าเป็นต้นอีกต้นหนึ่งที่เอ่อให้ความสวยของ ของสวนของคุณได้เลยนะครับอุ้ย อันนี้คือปกติเนาะมันใหญ่แบบนี้คือปกตินะครับอ่ะก็แล้วก็ลดไปเลยครับทุกคนตอนนี้ขออนุญาตลดไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ อ่ะลดไปจนกว่ามันจะโตครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละตอนนี้ โตช้าเหมือนกับ Burning Bud ผมเลยอ่ะผมไม่รู้เป็นอะไรนะช่วงนี้แบบว่าเอ่อทำต้นต้นไหนมันก็โตช้าไปหมดเลยนะครับแต่ยังดีนะที่ไอ้ต้นนี้มันยังโตไวกว่า Burning Bud ตอนนั้น Burning Bud ตอนนั้นคือถ้าผมไม่ใช้สามเขาอ่ะผมว่า ใช้เวลานานมากกว่าจะโตนะครับอ๋องอกมาแล้วครับตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เหลืออีกเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อุ้ยแต่ผมแบบแป๊บนึงนะทุกคนพอดีมันมีดาวตกมาน่ะผมขอตั้งเสาดาวตกไว้ให้เอ่อ <laughs> ให้ต้นโบรนผมนิดนึงนะครับเพราะว่าต้นโบรนของผมเนี่ยราคามันค่อนข้างไปสุดแล้วตอนนี้คือเอ่อราคามันยี่สิบสามล้านล้านแล้วนะครับราคามันสุดมากเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอตั้งเสาให้มันก่อนนะฮะแล้วก็เราก็มารดน้ำต้นไม้กันต่อนะฮะ อืม อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วพี่กบคือจะไม่พ่นเลยไหม โอเคร้อยแล้วครับทุกคนอ่าเรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นลำต้นของต้นต้นนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมาทำการเริ่มย้ายเริ่มทำผลยักษ์กันเลยนะฮะณตอนนี้เอ่อผมขอผมขอ reset cooldown ของเจ้าสัตว์ในสวนของผมก่อนแล้วกันนะครับอืมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะทำยากหน่อยนะฮะก็วางเลยครับ reset cooldown ครับเรา reset cooldown ไปหมดแล้วเนาะ อ่ะก็ยัดเข้าไปเลยครับนี่ครับ อ่านี่ฮะพยายามแบบ reset cooldown ให้น้องแบบว่าอ่า skill cooldown ใกล้ๆกันนะครับมันถึงจะทำให้น้องเนี่ยนอนทับกันได้ดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการปัก master sprinkler นะฮะ เอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปักสักประมาณแถบๆตรงนี้ แถบไหนดีวะ แถบนี้ แถบนี้ อ่ะ แถบนี้น่าจะได้ได้หลายวงอยู่มั้งเนี่ย แถบแถบตรงกลางนะครับ ปักไปเลย โอเค แล้วหลังจากนี้ครับ เราก็จะมาเตรียมตัวย้ายต้นของมันกัน มาดูกันว่าเราจะทำได้ใหญ่ขนาดไหนนะฮะ อืม ระหว่างนี้ก็รอเจ้ามูนแคทของเรานะครับ นอนก่อนนะ อ่า แล้วก็ cooldown ของกบเนี่ยก็จะพอดิบพอดีกัน แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกว่าน้องกบของเราจะพ่นถูกต้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีถึงสองต้น เออ ก็รวมๆเป็นสามต้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องกบของเราเนี่ยจะพ่นถูกอันไหม อืม มาดูกันครับ น้องแมวก็ใกล้จะนอนแล้วนะครับ อ่ะ ก็เราก็เตรียมพร้อมเลยครับทุกคน อ่า มีวงตรงนี้หนึ่งวง เอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ดี ตรงนี้ดีครับ เพราะว่ามันได้ทั้งวงสปริงเกอร์ด้วย แล้วก็ได้ทั้งวงแมวนอนด้วยนะครับ อ่ะ มาดูกันว่ามันจะโตไหมนะครับ กบจะพ่นโดนไหม นั่นไงล่ะ กบมันไม่ยอมพ่นครับทุกคน เนี่ยคือข้อเสียของกบนะ เพราะว่าเราไม่สามารถ control น้องได้ว่า เออ น้องต้องมาพ่นต้นนี้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ คือมันมันยากนะครับ ทางที่ดี เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไปใช้ไอ้นี่แป๊บนึงนะครับ ไอ้สามเขา ผมมีปะเนี่ย อ่า มี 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 มีสามเขาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไปใช้สามเขาดูนะครับ เพราะว่า เอ่อ เหมือนมันจะยากเกินไปนะฮะ แล้วก็เก็บตัวของมูนแคทมาก่อนนะครับ เอ้ย เดี๋ยว วางเจ้าสามเขาลงไป แล้วเสร็จปั๊บ เราก็มารอใช้ตัวของน้องมูนแคทนะฮะ นี่ อันนี้คือสูตรเลยนะทุกคน อันนี้คือวิธีที่ผมใช้ประจำประจำเลยนะครับ ก็เราจะรอเวลาของเจ้าสามเขานะครับ ถึงประมาณหนึ่งนาทียี่สิบกว่าๆนะครับ หนึ่งนาทียี่สิบ หรือว่าหนึ่งนาทีเอ่อสิบห้า ประมาณนี้ ราวๆนี้เราก็จะเริ่มทำการปล่อยเจ้ามูนแคทออกมานั่นเองนะครับ อ่าโอเค ใกล้แล้วครับ ตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เริ่มปล่อยได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่เราเริ่มปล่อยได้เลยนะ โอเค นี่ตามนี้เลยครับ โอเค นี่ครับ แล้วหลังจากนี้ครับ เราก็แค่รอระยะเวลามูนแคทนะครับ นอน แล้วก็เดี๋ยวเจ้าสามเขาเนี่ย มันจะเริ่ม combo กับเจ้ามูนแคทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ อืม มา มาดูกันครับ ว่าเราจะได้ผลยักษ์หรือเปล่า สปริงเกอร์ของเราเหลือกี่นาทีวะ โอเค มัน มันติดกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมดูไม่ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอเวลาเจ้ามูนแคทสักนิดนึงแล้วกันครับ เจ้ามูนแคทนี่จะนอนตอน สามสิบ วินะฮะ อ่ะ เห็นไหม เวลามันจะ combo กันพอดีนะครับ อันนี้คือเทคนิคเลยนะครับ ถ้าใครเนี่ยที่เป็นสายทำผลยักษ์นะครับ อันนี้คือเทคนิคแบบขั้นพื้นฐานเลย เออ อ่ะ รออย่างเดียวเลยครับ อ่ะ มูนแคทใกล้จะนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มารอเตรียมตัวย้ายต้นกัน เออ สิบวิเก้าแปด เจ็ดหก ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง มาครับทุกคนเรามาพร้อมเพรียงกัน โดยการย้ายต้นนะฮะแล้วก็พยายามมองว่ามูนแคทมันนอนตรงไหนสองวงนะครับแล้วก็เอามาอย่างนี้นะแล้วเสร็จปั๊บสามเขาทำงาน โชว์ไปน้องอย่าให้ผิดหวัง อย่าให้พี่ผิดหวัง โชว์ให้พี่ได้เห็นกันสักนิดนึงแล้วขวิดไปหนึ่งแล้วขวิดไปอีก อะ What? What the ทำไมมันไม่โตเลยอะทุกคน ทำไมกัน น้องน้องขวิดไม่ขึ้นครับทุก <laughs> ตอนนี้น้องขวิดไม่ขึ้นครับทุกคน แย่ละ คือตอนนี้คือผมแย่ละน้องขวิดไม่ขึ้นฮะ ซึ่งถ้าน้องขวิดไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยหนักเลยฮะโอ้โหแต่ละบ้านโอ้บ้านแต่ละคนสไปโนทุกคนโอ้ผมจะบ้าตายคือตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้เลยนะเจ้าสไปโนเนี่ยคืออยากได้เหมือนกันนะเออไม่รู้ว่าในในคลิปนี้เนี่ยไข่สี่ฟองนี้ผมจะเปิดได้สไปโนหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งทำเรื่อยๆแหละเพราะว่า เราเนี่ยอยากได้อันนี้แบบใหญ่ๆสูงๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งทำเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะแล้วก็เอ่อรอจนกว่ามันจะได้ต้นใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นใหญ่ของมันเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไป และนี่คือผลของมันนะครับทุกคนเออผมลืมให้ดูผลของมันนะอันนี้คือผลของมันนะครับทุกคนอันนี้ก็เรียกได้ว่าน้ำหนักเนี่ยประมาณยี่สิบห้าโลเท่านั้นนะครับคือสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยคือผมอยากได้เอ่อน้ำหนักที่มันมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูตอนที่น้ำหนักมันเยอะๆนะครับคือผมลืมให้ดูผมก็เลยเอามาให้ดูก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอเคไป ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนที่ไปขโมยของให้คุณหรือแมลงปอที่จะเปลี่ยนผลไม้ของคุณให้เป็นสีทองและสัตว์เลี้ยงต่างๆ Nemo Shop มีน้องๆมากมายรอให้คุณรับไปเลี้ยงมีความน่าเชื่อถือปลอดภัยหากสนใจกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับทุกๆคนครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับต้น วอลคาเนียของเราซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำหนักมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะเพราะว่าผมเนี่ยเช็คเพียงแค่ราคาเท่านั้นนะครับเรามาดูกันครับว่า ต้น Grand Volcania ของเราสูงขนาดไหนและใหญ่ขนาดไหนนะครับทุกคนดูไปพร้อมกันเลยครับ <laughs> ทุกคน นี่มันคือจานดาวเทียมใช่ไหมบอกผมทีแล้วราคาที่แบบไม่ติด buff อะไรเลยอยู่ที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบสี่ ล้านครับ เรียกได้ว่าราคาเนี่ยสุดมากครับ โอ้โห พูดตรงๆเลยว่าราคาดีจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าล้านเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเอ่อข้างบนมันเป็นยังไงกันบ้างแล้ว เพราะว่าข้างบนนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ยังดีนะที่คือสวนของผมเนี่ยมันมีบันไดงูนะฮะ <laughs> โอเค โอ้ย แต่มันก็ค่อนข้างปีนยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ เออ ไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆปีนขึ้นไปกันนะครับ นี่ คือให้ผมพูดตรงๆนะ คือผมใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยโคตรนานเลยครับ คือใช้ระยะเวลาในการทำประมาณห้าชั่วโมงเลยมั้งต้นนี้นะครับ คือถามว่านานไหมก็นาน แต่ถามว่านานกว่าต้นอื่นไหมก็ไม่นะฮะ นี่ครับ และนี่คือเอ่อต้น Grand Volcania ที่ผมทำได้เอ่อที่ผมมองว่าก็ใหญ่ใหญ่แล้วล่ะ เออ น่าจะใหญ่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับเอ่อฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งฝั่งนู้นน่ะเขาสูงนะครับ เขายาว แต่ของเราเนี่ยของเราเนี่ยใหญ่ครับ แปลกๆ ไม่แปลกหรอก <laughs> อ่ะ ก็ฝั่งนู้นนะครับ เรียกได้ว่าสูงกว่าของผม แต่ของผมเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรใหญ่ ดูดิ อันนี้คือโอ้ยยังใหญ่อะโอ้โหอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คน้ำหนักกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าต้น Grand Volcania ของเราเนี่ยหนักเท่าไหร่นะครับ โดยเราเนี่ยจะใช้เว็บเว็บเดิมในการเอ่อในการเช็คนั่นเองนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านนั่นเองนะครับ อุ้ยใกล้เคียงครับ อย่างนี้แสดงว่าเลขสี่แน่นอนปั๊บ อ่าโอเคครับ ต้น Grand Volcania ของผมเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าน้ำหนักมันเยอะมากๆเลยนะอ่าแล้วถ้ามันติด buff ทั้งหมดล่ะทุกคน มันจะราคาเท่าไหร่ เอาแบบว่าไม่เอา buff แอดมินนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ ล้านล้านครับทุกคน ราคาบอกตรงๆเลยว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ต้นนี้แต่ก็เรียกได้ว่าเอ่อมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบสุดขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเทียบกับการที่ถ้าติด buff แอดมินทั้งหมดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าติดพวก buff แอดมินทั้งหมดเนี่ยราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะติดอยู่ที่เท่าไหร่นะวิราคาเกือบเอ่อสิบล้านล้านเลยนะครับ ราคามันจะอยู่ตกๆแล้วประมาณเก้าล้านล้านนะครับ แต่ก็ผมมองว่าน้ำหนักเนี่ยมันยังสามารถไปได้มากกว่านี้นะ แต่ซึ่งผมเนี่ยทำได้สองร้อยเก้าสิบสี่กิโลเนี่ย ผมก็มองว่ามันสุดมากๆแล้วนะครับ เออ ก็ใครนะครับที่อยากทำต้นต้นนี้ที่สูงกว่าผมใหญ่กว่าผมก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็สูตรที่ใช้แน่นอนครับ ก็จะใช้เป็นตัวของ Mooncat แล้วก็ Mooncat ที่ผมใช้จะใช้เป็น Mooncat ที่บั๊กเอ่อเกียร์นั่นเองนะ อันนี้ อันนี้คือบั๊กที่เขาฮิตใช้กันอยู่นะตอนนี้ เพราะว่าบั๊กนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเอ่อทำผลยักษ์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นี่พวกระยะเวลาหรือว่า ระยะหรือว่าความกว้างของ skill ของ Moon Cat เนี่ยมันจะกว้างขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ผลเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะวิธีทำก็ง่ายๆครับตอนนี้ก็มีคนสอนเยอะแยะเลยนะครับสำหรับวิธีทำบักเกียร์อันนี้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าก็ใหญ่นะครับใหญ่มากเนาะถึงคือใจจริงเนี่ยผมอยากได้อันสูงและใหญ่นะครับแต่ตอนนี้คือผมได้แค่ใหญ่อย่างเดียวมันไม่ได้สูงมากเนาะแต่ก็เรียกได้ว่ามันก็ใหญ่สุดๆแล้วล่ะเออก็นั่นแหละฮะสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองทำต้นต้นนี้ที่มันสูงๆใหญ่ๆแบบนี้ก็ลองไปทำดูกันได้นะครับเพราะว่าผมก็ได้ทำติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอกาสทำต้นนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง กว่าๆนะครับเออเท่าที่ผมดูมาในวิกินะครับการที่มันจะโตเป็นเอ่อผลยักษ์แบบนี้นั่นแหละเออก็ลองไปทำกันดูนะครับก็เรียกว่าเอ่อโอกาสที่ทำได้ก็น้อยเสียเหลือเกินนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามนะครับแล้วใครอยากจะเห็นผลยักษ์ต้นไหนอีกก็ลองบอกมากันนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูกันนะถึงแม้ว่ามันจะใช้ระยะเวลามากมายขนาดไหนและใช้ Master Sprinkler เยอะขนาดไหนผมก็จะพยายามนะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็คงจะต้องเอ่อไปฟาร์ม Master Sprinkler ก่อนปล่อย เอ เอฟ เค ซื้อ Master Sprinkler ทิ้งไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ Master Sprinkler ผมเนี่ยจะหมดแล้ว <laughs> เหลือแค่เท่าไหร่เองอะดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเหลือแค่สามอันอะทุกคนจากเยอะๆอะเอออ่ะก็ไปแล้วครับไปจริงๆแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย